Intel เพิ่งเปิดตัวโปรเซสเซอร์ตระกูล Core ใน Generation ที่ 14 หรือว่า Intel Gen 14 ไปไม่นานนะครับ โดยหลักๆแล้วนะฮะมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Gen 13 เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันก็คือ Raptor Lake Refresh ที่มีการมาเพิ่มค่า clock อะไรเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้แหละว่าเพิ่มเล็กน้อยมันก็คือเพิ่ม และทำให้ตอนนี้ Intel Gen 14 เป็นโปรเซสเซอร์ที่แรงสุดในตลาดของฝั่ง Intel นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Gen 13 เนี่ยมันมีโปรเซสเซอร์ตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือ 13900KS ตัวนี้มันเป็น Special Edition นะครับ มีการคัดชิปมาพิเศษนะครับสำหรับนัก Overclock เลย น่าชอบตัวนี้นะครับ และค่าสเปคโรงงานของเขา มันก็แรงกว่า 1390K อยู่เล็กน้อยนะครับ โดยที่ Boost Clock ของไอ้ 1390KS เนี่ยมันอยู่ที่ 6 GHz เป็นโปรเซสเซอร์สำหรับตลาด Consumer Market ตัวแรกที่มีสัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ 6 GHz จากโรงงานโดยไม่ได้ overclock นะครับ ประเด็นมีอยู่ว่า 1390KS กับ 1490K ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ Gen 14 เนี่ย มันมี Boost Clock ที่ประมาณเดียวกันเลยนะครับทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยออกมาไม่แตกต่างกันนะครับ จากที่ผมทดสอบไปนะครับ 1490K กับ 1390KS เนี่ยแรงพอๆกัน บางส่วน 1490K แรงกว่ากัน 1-2%นะครับ บางส่วน 1390KS แรงกว่ากัน 1-2%อันเนี้ยเรียกว่าแรงกว่าไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า 1-2%เนี่ยมันเป็น margin of error ที่เวลาการทดสอบต่างๆเนี่ยมันมีขยับขึ้นลงได้อยู่แล้วนะครับทำให้ตอนนี้เหมือนว่า Gen 14 มันก็เลยไม่ได้แรงกว่า Gen 13 ขนาดนั้น เพราะว่า Gen 13 เนี่ยมันยังมี 1390KS ค้ำคอที่แรงพอกับ 1490K ธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้คำถามต่อมานะครับ Intel เนี่ยจะมีตัว KS เข้ามาหรือเปล่านะครับ KS ก็คือ Special Edition เหมือนตัวที่เป็น Gen 13 นั่นนะครับคำตอบก็คือน่าจะมีนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นะฮะไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยนะครับ อยู่ดีๆ มันมีร้านค้าร้านคอมอันหนึ่งนะที่ของประเทศอิสราเอลนะครับในชื่อว่าร้าน PC Online เป็น retailer หน้าร้านเลยนะ เขารู้ไหมเอาไง อยู่ดีก็เอาโปรเซสเซอร์ 1490KS มาประกอบขายใส่คอมซะอย่างนั้นนะครับทั้งที่มันยังไม่มีการเปิดตัวของ Intel เข้ามาเลยนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีการบอกรายละเอียดเรื่องสเปคอะไรต่างๆของโปรเซสเซอร์ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คร่าวๆนะครับ 1490KS เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวเดิมก็คือ 1490K นะครับ มี 24 core 32 thread นะครับ มี Raptor Cove Core ก็คือคอใหญ่ 8 core มี Hyper Threading ด้วยนะครับ แล้วก็มี Gracemont Core ที่เป็น core เล็กทั้งหมดอีก 16 core นะครับ cache รวมๆก็อยู่ที่ 68 เมกะไบต์นะครับ แบ่งเป็น L2 ที่ 32 แล้วก็ L3 ที่ 36 นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คงจะไม่ได้ต่างกับไอตัว Gen 13 เปลี่ยน Gen 14 เลย ก็คือในเรื่องของค่า clock นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะครับเขาเขียนมาว่า Boost Clock สูงสุดเนี่ยจะเพิ่มอีกประมาณ 3%นะครับ อยู่ที่ 6.2 GHz นะครับ เมื่อเทียบกับตัวเดิมที่ 6.0 GHz ทำให้ตรงนี้แหละครับ มันเป็นตัวเลขที่น่าจะชนะ 1390KS สักทีนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นโปรเซสเซอร์ตลาด consumer market ตลาดคนทั่วไปรุ่นแรกของโลกนะครับ ที่มีค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ 6.2 GHz นะครับ สมัยก่อนนี่คือแบบ4 กิก 5 กิกก็แรงนะ เดี๋ยวนี้ 6.2 เห็นกันเป็นเรื่องปกติแล้วในโปรเซสเซอร์ตัวท็อป โดยไม่ต้องมีการ overclock จากโรงงานด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ ส่วนประเด็นต่อมานะครับก็คือในเรื่องของไอ้ค่าการบริโภคพลังงานอะไรต่างๆนะครับโปรไฟล์แต่ละอันมันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวปกตินะครับ ตัว 1490K เนี่ยมันก็ 150 ถึง 253 วัตต์ แล้วจะ peak สูงสุดประมาณ 320 วัตต์นะครับ แล้วแต่ thermal velocity boost แล้วแต่การตั้งค่าอุณหภูมิต่างๆ ในขณะนั้นนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับเดียวกันหรือว่ามากกว่านะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมงงมากเลยนะครับ กับร้านนี้ที่เขาเอาเข้ามาจัดสเปคขายนะครับ 1490KS เป็นโปรเซสเซอร์ตัวท็อปตัวพิเศษของทาง Intel เลย แต่ว่ามาจับคู่ Memory DDR4 3,200 MHz นะครับ คือ Intel Gen 14 เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แรงขึ้นในเรื่องของตัวค่า clock มากเท่าไหร่ เพราะว่าตัวโปรเซสเซอร์หลักๆเลยจะเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เด่นๆของ Gen 14 ที่ดีกว่า Gen 13 ชัดเจนเวลาเรา overclock เนี่ยก็คือ overclock RAM นะครับไอ้ Memory Controller IMC หรือ Integrated Memory Controller ของ Gen 14 เนี่ยมันดีขึ้นกว่า Gen 13 อยู่พอสมควรนะครับ และดีขนาดไหนนะครับ ดีประมาณว่าการ overclock RAM เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากนะครับ และรองรับแรมที่มัน bus สูงๆ ได้มากขึ้นกว่า Gen 13 นะครับ แต่ว่าร้านนี้เขากลับเอา DDR4 3200 ซึ่งมันเป็นแบบโคตรแห่งโคตร bare minimum ของ Intel Gen 14 มาเลยก็ได้นะครับ แต่ก็นะเหมือนว่าในชุดนี้เขาจะขาย CPU เป็นหลักนะครับ เอาเป็นว่าอาจจะยังไม่ต้องซีเรียสอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมคิดยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัว Intel Gen 14 ที่มันเป็นรหัส KS ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนะผมก็คิดว่าเป็นโปรเซสเซอร์ที่น่าจะมี potential มากกว่านะครับ เพราะว่าจากตอนที่ผมทดสอบไอตัว Core i9 13900K เนี่ยครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น 1390KS เรากลัวนะครับว่าโอ้โห K มันก็ร้อนมากแล้วนะ มาเปลี่ยนเป็น KS มันก็ต้องร้อนขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะต้องบริโภคพลังงานมากขึ้นอีกนะครับ แต่พอผมมาทดสอบตัว KS ผมกลับไม่ได้เจออย่างนั้นนะครับ ผมกลับเจอว่า มันพอกับเดิม แล้วก็มีบางจังหวะที่เย็นกว่าตัว K ธรรมดาด้วย เพราะอะไรนะครับ เพราะตัว KS เนี่ยเป็นโปรเซสเซอร์ที่น่าสนใจนะจากทาง Intel นะครับ เวลาเขาผลิต CPU เนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็ใช้ทรายมาใช้ซิลิคอนมานะครับ ซึ่งเกรดของแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับ เพียงแค่เขาเอาตัวเกรดใกล้ๆกัน มาวางในโปรเซสเซอร์รุ่นเดียวกันเฉยๆนะครับ ตัวที่เป็น KS เนี่ยมันจะพิเศษกว่าตัว K นะครับ ตรงที่ว่ามันเป็นโปรเซสเซอร์ที่ถูกคัดเลือกมา โดยเฉพาะคัดเลือกมาพิเศษว่าต้องดีกว่าตัว K ปกติแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แค่ค่า clock ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการคัดเลือกตัวซิลิคอนให้มี efficiency ที่ดีกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัว K ร้อนแล้วตัว KS อาจจะไม่ได้ร้อนกว่าก็เป็นได้ในขณะที่ค่า clock เนี่ยวิ่งได้มากกว่านะครับ เหมือนกับตัว 1390K และ KS ที่ผมมีทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัว KS เย็นกว่าแรงกว่านะครับทำให้ 1490KS นี้อาจจะเป็นโปรเซสเซอร์ที่น่าสนใจก็ได้ เพราะว่าตัว K ธรรมดาเนี่ยมันร้อนและบางทีอาจจะวิ่งไม่ได้ตาม thermal velocity สูงสุดตลอดเวลานะครับ ตัว KS เอามาอาจจะใช้งานเดิมๆได้ดีกว่าเยอะด้วยก็ได้ฮะ